สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็ demo นะครับ อ่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำตัว PLC board ตัวนี้นะครับ ที่เป็นการควบคุมแบบ Sequence ธรรมดาเนี่ย ให้มันเป็น IoT ได้นะครับ หรือว่าให้มันต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ โดยใช้ตัวนี้นะครับ ตัวบอร์ด Wi-Fi นะครับ บอร์ดนี้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ ก็คือ อาร์ เอส สี่ แปด ห้า ทู ที ที แอล นะครับ ก็ ตอนเนี้ยเขียนโปรแกรมให้มันเขาอัพนะครับ ก็คือเพิ่มค่าในใน D นะครับ Data Register ของ D ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ในส่วนของอการเพิ่มค่าในส่วนของอโปรแกรมที่เป็นฝั่ง PLC นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็น Display นะครับ ก็คือเอาไว้มอนิเตอร์ค่านะครับ ก็คือค่าที่อยู่ใน ดี หนึ่ง เนี่ย ของ PLC เนี่ย จะมาโชว์บนจอคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ตัวนี้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์ได้ทั้ง mobile นะครับ ได้ทั้งมือถือ ก็โปรเจกต์นี้จะต้องต่อมีต้องมี Wi-Fi นะครับ ต้องมีอ่า Wi-Fi มีอินเทอร์เน็ตนะครับ มีแต่ Wi-Fi ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ค่ามันก็จะอัปเดต เอ่อจริงๆ จะเห็นว่ามันมันยังไม่สัมพันธ์กัน เพราะว่า อ่าไอไอระบบตัวเนี้ยอัปเดตทุกๆ สาม วิ แต่ไอตัวเนี้ยฝั่ง PLC เขียนโปรแกรมให้มันเขาอัพทุกๆ หนึ่ง วินะครับ มันก็เลยเหลื่อมกันนิดนึง ตอนเอาไปใช้จริงจะต้องอ่าเซตให้มันเท่ากันนะครับ